สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าได้เลยค่ะ นะคะ เราจะเติมน้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็คือไม่ต้องเติมเยอะ เพราะว่าเวลาทอดนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลเยอะเนี่ยจะทำให้ไก่อาจจะไหม้ได้นะคะ ใส่เพียงเล็กน้อยพอค่ะ ต่อมาเป็นพริกไทยนะคะ อ่า เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ อันนี้ใช้มือได้เลยนะคะ แต่ว่าล้างมือก่อนที่จะคลุกเคล้านะคะ อ่า เสร็จแล้วเติมแป้งทอดกรอบได้เลยค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะ เพราะว่าเวลาที่เราเติมน้ำปลาอะไรเงี้ย ก็คือมันมีน้ำอยู่แล้วนะคะ
Wow!
ขั้นแรกนะคะ เติมน้ำมันนะคะ น้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันสำหรับทอดนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ อันนี้เติมเยอะๆเลยนะคะ ก็คือพยายามให้ท่วมไก่ค่ะ ก็คือรอให้น้ำมันเดือดนะคะ เราก็จะนำไก่ลงไปเลย แต่ว่าเวลาทอดนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่จะไก่จะได้ไม่ไหม้ แล้วก็สุกข้างในด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อด้านล่างเริ่มสุกนะคะ แล้วก็กลับด้านอีกด้านได้เลยนะคะ เมื่อไก่ข้างในสุกแล้วนะคะ วิธีสังเกตก็คือรู้ได้ไงว่าข้างในสุกนะคะ จะเห็นได้ว่า อ่า ตรงนี้ อ่า ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตรงกระดูก มันจะไม่มีเลือดนะคะ ก็จะเป็นสีซีดๆขาวๆนะคะ อันนี้คือเริ่มสุก แต่ว่ายังมีหน่อยนึงที่ยังไม่สุกนะคะ เราก็เริ่มใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะ เพื่อที่ทำให้ไก่นะคะ กรอบขึ้นค่ะ เมื่อไก่เริ่มสีเหลืองสวยแล้วนะคะ เราก็จะนำไก่ขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะทอดรอบที่สองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทอดไก่รอบสองนะคะ โดยที่เราจะใช้ไฟแรงนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ โดยใช้น้ำมันเดิมนะคะ ตั้งกระทะจนไฟ อ่า จนน้ำมันเดือดนะคะ แล้วเราก็ ทอดไก่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความกรอบของไก่นะคะ ไปเลย แต่ว่ารอบสองนี้ต้องระวังนะคะ อย่าให้มันไหม้นะคะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่า เห็นความกรอบไหมคะ อันนี้คือ กรอบมากเลยนะคะ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะ